จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา 11-17 กรกฎาคม 2565 อลังการตระการตากับขบวนเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และเทียนโบราณการประกวดต้นเทียนพรรษาเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียนการแสดงศิลปวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบลกิจกรรมเช็คอินถิ่นเทียนการประดับตกแต่งเมืองและคุ้มวัดชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมประกอบแสงเสียงภาคกลางคืนการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและกิจกรรมมากมาย 11-17 กรกฎาคมนี้ร่วมสืบศาสตร์ยนต์ศิลป์เยือนถิ่นเมืองเทียนที่อุบลราชธานี
แห่เทียน
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสายเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชนรวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับวันนี้กับรายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันพุธที่13กรกฎาคมนะครับ เมื่อวานนี้ผมเดินทางมาที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ กลับมาถึงอุบลก็เมื่อเช้าตรู่วันนี้เองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อวานนี้ผมพร้อมกับ ท่านนายกเหล่ากาชาดประธานแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุบล ท่าน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่22ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านวัฒนธรรมจังหวัด รวมแล้วก็มีทั้ง ผมมีทั้งแม่บ้านมหาดไทยนายกเหล่ากาชาด มีทั้งศาลมีทั้งทหารแล้วก็ฝ่ายตำรวจนะครับที่มา พร้อมเพรียงกันเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าเฝ้า รับพระราชทานเทียนพรรษาพระราชทาน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้จังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้นะครับ รวมถึง ผ้าอาบน้ำฝนของ พระราชทานเช่นเดียวกันครับของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะครับ ก็ถือว่า เข้าเฝ้าเพื่อรับพระราชทานทั้งเทียนพรรษาพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดานะครับ หรือที่ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องคุ้น ในพระนามท่านว่าพระองค์ภานั่นแหละครับ พระองค์ภาเสด็จเป็นองค์ประธานในการที่จะ พระราชทานเทียนพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการเข้าไปรับ พระราชทานเทียนพรรษาดังกล่าวนั้น ก็มีขึ้นที่อาคารพระบรมมหาราชวังนะครับที่ศาลาสหไทยสมาคม ซึ่งตั้งแต่บ่ายๆเมื่อวานนี้นะครับ ผมพร้อมคณะก็ได้เข้าไป รับเทียนพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็นำ เทียนพรรษาพระราชทานซึ่ง พระองค์ภาท่านทรง ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือปะพรมน้ำมนต์นะครับแล้วก็เจิม เทียนที่จะเป็นเทียนพระราชทาน วันที่เข้าเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จังหวัดขอนแก่นครับมี2จังหวัดครับที่เข้ารับ พระราชทานเทียนดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อเช้าวันนี้ ผมพร้อมคณะก็ได้อัญเชิญ เทียนพระราชทานดังกล่าวเนี่ยขึ้นเครื่องนะครับมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าออกจากกรุงเทพเลยนะครับ ก็ ขณะนี้ออกอากาศที่ พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอยู่นี้ผมก็เดินทางถึงจังหวัดอุบลราชธานีเช้าวันนี้แหละครับ แล้วก็จะได้อัญเชิญ เทียนพระราชทานขึ้นรถบุษบกนะครับเพื่อ เคลื่อนไปยังมณฑลพิธีทุ่งศรีเมือง เพื่อประกอบพิธี เตรียมที่จะเคลื่อนขบวน ในวันรุ่งขึ้นนะครับวันที่14ไป ยังวัดที่จะตั้งมีการถวาย เทียนพรรษานี้ซึ่งในปีนี้ก็ได้แก่วัดศรีอุบลรัตนารามนะครับพระรามหลวง ซึ่ง จังหวัดอุบลของเราเนี่ยแหละครับ ถ้าพูดถึง การได้รับพระราชทานเทียน พรรษาซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณของล้นพ้นของพระบาทพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นประจำทุกปีครับตั้งแต่ปี 2523 เป็นต้นมานู่นแหละครับ ก็ถือว่าต่อเนื่องกันมา เป็นเวลาก็40ปีแล้วนะครับ โดยในแต่ละปี ก็มีการกำหนดให้ ถวายเทียนพรรษาในวัดพระรามหลวงต่างๆสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ซึ่งวัดพระรามหลวงเนี่ยนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็มีอยู่3วัดด้วยกัน อันที่1ก็คือวัดมหาวนารามครับหรือวัดป่าใหญ่ วัดที่2ก็คือวัดศรีอุบลรัตนารามเนี่ยแหละครับที่จะถวายเทียนในปีนี้นะครับ แล้วก็วัดที่3ครับวัดสุปัตตนารามนะครับ ก็เป็นพระรามหลวง3วัดด้วยกันนะครับในจังหวัด เมื่อพูดถึง พระรามหลวงแล้วเนี่ยนะครับ ความหมายก็คือว่าหรือวัดหลวงที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละครับ ความหมายก็คือว่าเป็นวัดที่พระเจ้าแผ่นดิน หรือพระบรมวงศานุวงศ์นะครับเป็น ผู้ทรงสร้างไว้นะครับนั่นคือกรณีที่ เป็นวัดหลวง หรือ ไม่ได้ทรงสร้างแต่ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ อันนี้ก็จะยกให้เป็นพระอารามหลวงเช่นเดียวกัน หรือถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งเนี่ยมีราษฎรหรือผู้ทูลเกล้าสร้างถวายแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขึ้นบัญชีเป็นพระอารามหลวงก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มา ของวัดใดจะเป็นพระอารามหลวงได้นั้นเนี่ยก็ต้องมีลักษณะดังกล่าวอย่างที่ผมกราบเรียนครับซึ่ง จังหวัดอุบลของเราก็มีอยู่3วัดด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ใน วันพรุ่งนี้นะครับก็ จะมีการเคลื่อนส่วนเย็นนี้ก่อนนะครับวันเย็นนี้เย็นวันที่13เนี่ยก็จะเป็นพิธีเปิด งานเทียนอย่างเป็นทางการของปีนี้ ซึ่งจังหวัดได้เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีก็ มีภารกิจติด ภารกิจสำคัญนะครับก็ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานแทนนะครับซึ่งท่านก็จะมาเย็นนี้แหละครับแล้วก็ ประกอบพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วท่านก็เร่งเดินทางกลับเลยเพราะว่ามีภารกิจ ในเย็นนี้ก็จะเป็นพิธีอย่างที่ผมกราบเรียนครับเรามีแขกบ้านแขกเมืองที่มาจากต่างประเทศด้วย มีเจ้าแขวงต่างๆนะครับทั้งแขวงจำปาสักแขวงสาละวันแขวงสะหวันนะเขต มีทั้งเอกอัครราชทูตภูฏานนะครับและผู้แทนนะครับ เอกอัครราชทูตอินเดียนะครับก็มี มาร่วมงานเช่นเดียวกัน แล้วก็มีจังหวัดที่ส่งขบวนมาร่วมแสดงความเป็นศิลปะวัฒนธรรมก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มาด้วยตนเองด้วยนะครับ ก็เป็นนำเอาประเพณีชักพระซึ่งเป็นประเพณีที่ทำกันตอนออกพรรษานะครับทางภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ ของจังหวัดอุบลเนี่ยก็เป็นประเพณีเข้าพรรษานะครับถวายเทียน ก็เป็นสองประเพณีที่อยู่คู่กันแล้วก็ เราก็มีการส่งขบวนฟ้อนรำขบวนวัฒนธรรมต่างๆไปร่วมต่างคนต่างก็มาร่วมงานของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมกัน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมี เรื่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดข้างเคียงด้วยนะครับมาร่วมงานก็ได้เรียนเชิญเอาไว้นะครับก็ ในค่ำคืนวันนี้แหละครับจะเป็นพิธีเปิดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าฝนฟ้า คงจะเป็นใจนะครับเพราะว่าได้ไปบวงสรวงได้ไปขอ ให้ฝนฟ้าโปร่งแล้วก็สามารถ ทำพิธีเปิดเคลื่อนขบวนเทียนตัวอย่างบางส่วนนะครับในคืนนี้แล้วก็ในเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ย ก็เป็นการเคลื่อนขบวนเทียนทั้งหมดเนี่ย โดยน่าจะเสร็จสิ้นก็น่าจะประมาณเที่ยงแหละครับก็ขอให้ในช่วงนั้นก็ให้มีอากาศปลอดโปร่ง แล้วก็ท่าน ผู้ชมก็จะได้ ชมกันแบบไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค จะราชชมกันได้อย่างเต็มตาเห็นความสวยงามเห็นความวิจิตรเห็นความ สมัครสมานสามัคคีเห็นขบวนฟ้อนรำต่างๆนะครับก็จะได้ มีความสุขกันทุกคนเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ งานเทียนของเราปีนี้ก็จะมีการดำเนินการกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแหละครับใน เมื่อพูดถึง การจัดงานทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับนอกเหนือจากเรื่องพิธีการที่มีความสำคัญแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับที่จังหวัดเห็นแล้วก็ตระหนักว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะครับ การอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เข้ามาในงานนี่แหละครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งจังหวัดก็ได้มีการประชุมแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดที่นั่งอัฒจันทร์นะครับที่ เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจากปีก่อนๆนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ มีที่นั่งนะครับแล้วก็นั่งชมโดยไม่บังกันด้วยนะครับเพราะอัฒจันทร์เนี่ยเป็นชั้นๆนะครับก็สามารถนั่งได้โดยไม่บังกันด้วย ก็เป็น สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มเติมขึ้นมา อย่างที่สองครับ การจัดห้องน้ำห้องสุขาเนี่ย ก็มีการจัด เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสุขาเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ส่วนราชการอาคารต่างๆก็ ขอความร่วมมือให้เปิดอาคารนะครับปกติถ้ายามเย็นยามค่ำแล้วเนี่ยเขาก็จะปิดเป็นอาคารสำนักงานราชการนะครับ แต่ครั้งนี้ขอให้อาคารราชการในส่วนที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีในงานเนี่ย เปิดเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องสามารถนำเข้าไปใช้ห้องสุขาได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จัด คนทำความสะอาดไว้ให้เตรียมไว้ให้ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของ ห้องน้ำห้องท่ากันนะครับ ในส่วนที่3ครับเรื่องของการจราจรครับ การจราจรเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ จังหวัดได้มีการจัดให้มีจุดจอดรถนะครับ คือจะ ไม่แนะนำให้นำรถเข้ามาจอดบริเวณในงานหรือใกล้ๆงานซึ่งจะไม่มีที่จอดนะครับเพราะว่าเข้ามาก็จะติดรถก็จะติดคนก็จะเดินเนี่ยเราถอยไปถอยมาไม่มีที่จอดก็ไม่ได้ลงมาดูงานอยู่ดีนะครับดังนั้นในปีนี้จึงมีการดักจุดจอดรถไว้รอบๆตั้งแต่ราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏ วิทยาลัยเทคนิคนะครับโรงเรียนนารีนุกูลต่างๆเป็นต้นเนี่ยนะครับแล้วก็ส่วนราชการอีกหลายแห่ง ที่เราจัดให้เป็นที่จอดรถแล้วก็มีป้ายบอกและที่สำคัญครับเมื่อจัดที่จอดรถอยู่ห่างแบบนั้นแล้วเนี่ยจะต้องมีรถบริการครับ จังหวัดได้จัดเตรียมรถ2แถวนะครับเหมามาเลยนะครับ ให้บริการฟรี รถ2แถวจากจุดจอดรถต่างๆเนี่ยวิ่งวนเลยนะครับจุดจอดรถวิ่งมาส่งหน้างานแล้วเดินเข้างานได้แล้วหมุนเวียนกลับไปรับคนหมุนเวียนเป็นวงกลมอย่างนี้แหละครับเพื่อที่จะให้ มีการขนส่งคนเข้ามาแล้วก็เวลาเลิกก็ต้องทยอยกันนั่งรถออกไปด้วยนะครับหรือถ้าท่านใดจะถ้าฝนไม่ตกนะครับอากาศไม่ร้อนเนี่ยก็อาจจะเดินชมเมืองอุบลราชธานีของเราแล้วก็ไปที่จอดรถก็ไม่ถึงกับไกลมากนะครับก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเอาไว้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นใน การจัดงานปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของทุกๆฝ่ายนะครับได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ เป็นอย่างดียิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเลยนะครับที่ส่งขบวนเทียนเข้ามา รวมถึงมีการส่ง การแสดงชุดแสดงต่างๆนะครับที่แสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านต่างๆในแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็รวมหมายถึง สินค้าโอท็อปต่างๆด้วยที่ จัดเข้ามาจัดจำหน่ายให้กับผู้ที่มา เที่ยวชมงานนะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งในปีนี้ก็อย่างที่ผมกราบเรียนครับ ชาวอุบลราชธานีของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในร่วมกันในการที่จะจัดงาน แห่เทียนพรรษาปี 2565 ในปีนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ความประทับใจความยิ่งใหญ่ของงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี่แหละครับ ก็จะได้สืบทอดอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวกแล้วเนี่ยนะครับ ผมได้รับคำถามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ได้รับคำถามจากหลายๆคนด้วยกันนะครับ ก็บ่นมาเรื่องของการก่อสร้างนี่แหละครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่ เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับซึ่ง ขณะนี้ก็มีการจัดงานแห่เทียนด้วยแล้วก็มีการก่อสร้าง งานก่อสร้างระบบระบายน้ำแล้วก็ผิวจราจรด้วยเนี่ยนะครับ ก็ได้พูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะครับ ท่านนายกสิวเนี่ยนะครับก็ท่านก็เร่งรัดอยู่นะครับว่าในจุดที่จะสามารถปิดงานได้เพื่อที่จะให้ผิวจราจรเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ทันในช่วงเราจัดงานเนี่ยแหละครับ ก็เร่งดำเนินการอยู่อย่างขมักเขม้นเลยนะครับก็ขอขอบคุณทางเทศบาลนครอุบลราชธานีด้วยนะครับ สำหรับอีกจุดหนึ่งที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับก็คือที่ แยกวนารมกับแยกดงอู่พึ่งนะครับของทางกรมทางหลวงนะครับที่ ดำเนินการก่อสร้างอุโมงค์ลอดทางแยกนะครับ ซึ่งถือว่าโครงการนี้ถ้าแล้วเสร็จเนี่ยถือว่าเป็นการ จัดการการจราจรที่มีประสิทธิภาพเลยนะครับทำให้การจราจรเนี่ยเป็นไปด้วยความคล่องตัวเลยนะครับ ในการก่อสร้างนั้นเนี่ย การเร่งรัดต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ สัญญาที่ทางกรมทางหลวงได้ทำกับผู้รับจ้างโดยตรงเนี่ยนะครับ โดยสัญญาเนี่ย ก็มีการ ได้รับการขยายต่ออายุสัญญาออกไปนะครับสิ้นสุด เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับปี 2566 นั่นคือระยะเวลาที่มีการขยายออกไปตาม ที่กรมทางหลวงที่เป็นส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพนะครับพิจารณา ก็ จากการที่ ระยะเวลาของสัญญาเนี่ยได้ขยายออกไปนะครับถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 66 เนี่ย ก็ด้วยความไม่นิ่งนอนใจนะครับจังหวัดก็ได้มีการเชิญทางแขวงทางหลวงที่1กับผู้ควบคุมงานของกรมทางหลวงนะครับ มาชี้แจงในทุกเดือนเลยนะครับถึงความก้าวหน้าถึงปัญหาอุปสรรคถึงความเดือดร้อนที่จะให้ทางโครงการแก้ไขด้วยนะครับก็มีการ แจ้งไปในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับแล้วก็ได้รับความการแก้ไข อย่างทันท่วงทีพอสมควรนะครับ ก็ได้แก่ในเรื่องของการไฟฟ้าแสงสว่างครับบริเวณที่ก่อสร้างเนี่ยบางจุดเนี่ยต้องมีการเพิ่มเติมซึ่งทาง โครงการเขาก็ได้มีการสั่งการให้มีการเพิ่มเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในบริเวณรอบๆเขตการก่อสร้างแล้วนะครับ อย่างที่สองเรื่องของป้ายเตือนหรือว่าป้ายลูกศรหรือป้ายไฟกระพริบต่างๆนะครับตามมุมเลี้ยวต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นครับเพราะบางคนเนี่ยก็ไม่คุ้นชินกับเส้นทางบางคนก็เป็นนักท่องเที่ยวขับรถมาเนี่ย ก็ยังไม่คุ้นว่าจะต้องเลี้ยวอย่างไรอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับก็ต้องมีป้ายในการที่จะอำนวยความสะดวกด้วยนะครับก็ให้เพิ่มเติม ในส่วนของหลุมบ่อครับ จริงอยู่ครับระหว่างการก่อสร้างเนี่ยทางเบี่ยงต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้รับจ้างนะครับที่จะต้องทำให้ทางเบี่ยงที่เราต้องเบี่ยงรถการจราจรออกไปจากเส้นทางที่กำลังดำเนินการก่อสร้างเนี่ย ทางเบี่ยงก็จำเป็นจะต้องให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมดนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าทางเบี่ยงเหล่านี้จะต้องทำให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยการจราจรก็จะได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยก็มีการแจ้งเตือนให้มีการกำชับแล้วก็เร่งรัดให้ผู้รับจ้าง ซ่อมหลุมบ่อบริเวณต่างๆในการที่จะให้รถ มีความสะดวกในการที่จะ สัญจรด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในภาพรวมที่ มีการขยายระยะเวลาออกไปจนถึงกุมภาพันธ์ปี 2566 เนี่ยแหละครับ จังหวัดก็ได้มีการเร่งรัดนะครับโดยขอให้ทาง โครงการเนี่ยทางผู้ควบคุมงานเนี่ยลองไปทำแผนเบื้องต้นเพื่อที่จะดูว่าถ้าจะต้องเร่งรัดจริงๆแล้วเนี่ย เขาสามารถหรือ ผู้รับจ้างเนี่ยสามารถ เร่งรัดในงานส่วนหนึ่งส่วนใดได้อีกหรือไม่นะครับ ซึ่งปรากฏว่าได้ไปทำแผนแบบเร่งรัดแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปถึงเดือนกุมภาพันธ์66แล้วครับ เราได้มีการดูแผนจังหวัดโดยคณะกรรมการต่างๆก็ดูแล้วก็เร่งรัดกันในแต่ละขั้นตอนเนี่ย ก็ปรากฏว่าทาง แผนที่ทำไว้ ซึ่งเป็นการเร่งรัดนะครับ จะให้งานเนี่ยแล้วเสร็จเนี่ยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะครับเอาปีนี้เลยนะยังไม่ทันสิ้นปีด้วยซ้ำนะครับ ก็เหลือเวลาประมาณสัก4เดือนเศษๆเนี่ยแหละครับที่จะเร่งรัดให้ทางผู้รับจ้างเนี่ย ดำเนินการให้แล้วเสร็จอันนี้คือเป็นแผนเร่งนะครับ เร่งนี้ก็คือว่าต้อง ไม่ใช่ทำไปตามเวลาที่มีอยู่คือกุมภาพันธ์66นะครับก็ต้องเร่งรัดให้ได้มากที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่คณะกรรมการได้ พูดคุยกันแล้วก็เป็นการทำแผนร่วมกันกับทาง เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงนะครับเพื่อที่จะให้งานแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนด้วยนะครับเพราะว่าความไม่สะดวกต่างๆเนี่ยก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องรับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังไงก็ตามครับพ่อแม่น้องครับ หลังจากที่งานก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับก็จะเกิดความสะดวกอีกมากมายเลยนะครับ ก็ต้องอดทนกันนิดนึงเหมือนเราซ่อมบ้านนะครับ เราอยู่ที่บ้านบ้านเราต้องซ่อมต้อง ไปรื้อต่อเติมเนี่ย ในช่วงนั้นไม่สะดวกแน่ๆครับเพราะว่าต้องขนต้องทุบต้องรื้อ อยู่กันไม่สะดวกแน่นะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เกิดความสบายเลยนะครับเพราะว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราได้มีการวางแผนไว้แล้วทำนองนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่หลายคนถามมาครับผมก็ ไปเร่งรัดแล้วก็สอบถามมาให้แล้วก็จะได้ นำในเรื่องต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องมีเรื่องใดนะครับที่อยากทราบหรืออยากจะเร่งรัดอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถ แจ้งมายังผมได้โดยตรงก็ได้นะครับหรือผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมก็ได้บอกว่าฝากข่าวถึงผู้ว่าขอให้ช่วยเร่งรัดเรื่องนั้นเรื่องนี้หน่อย นะครับก็ยินดีนะครับในทุกๆเรื่องที่เป็นความประสงค์หรือว่าเป็นความเดือดร้อนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องในทุกๆมิตินะครับ และถ้ามีเรื่องใดที่อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนผมก็ได้มีโอกาสนำเอาข้อมูลของส่วนราชการต่างๆเนี่ยมา นำมาอธิบายให้กับพ่อแม่น้องได้รับทราบข้อมูลทั้งสองฝ่ายเลยนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็จะได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ช่วยกันพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับพ่อแม่น้องครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา 11-17 กรกฎาคม 2565 อลังการตระการตากับขบวนเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และเทียนโบราณ การประกวดต้นเทียนพรรษาเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียน การแสดงศิลปวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบล กิจกรรมเช็คอินถิ่นเทียนการประดับตกแต่งเมืองและคุ้มวัด ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมประกอบแสงเสียงภาคกลางคืน การจำหน่ายสินค้าโอท็อปและกิจกรรมมากมาย 11-17 กรกฎาคมนี้ร่วมสืบศาสตร์ยนต์ศิลป์เยือนถิ่นเมืองเทียนที่อุบลราชธานี
แห่เทียน